หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ การเลี้ยงปลาสวยงาม เรื่อง อุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการเลี้ยงปลาสวยงาม วิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก สอนโดยคุณครูพัทธนันท์ จิตต์อำไพ อุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับต่อการเลี้ยงปลาสวยงาม ภาชนะสำหรับเลี้ยงปลา ปลาสวยงามแต่ละชนิดนะครับจะมีความสวยงามมากขึ้น หากเลือกภาชนะในการเลี้ยงได้ถูกต้องเหมาะสม เช่นปลาคราฟ และปลาอาราไพมา เหมาะที่จะเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ภายนอกอาคาร ปลาแรดและปลามังกร เหมาะที่จะเลี้ยงในตู้กระจกขนาดใหญ่ และเลี้ยงเพียงตัวเดียวโดดๆ ปลานีออน ปลาก้างพระร่วง ปลาตะเพียนทอง ปลาเสือสุมาตรา ปลาม้าลาย ปลาชิวข้างขวาน ปลาหางนกยูง และปลาสอด เหมาะที่จะเลี้ยงในตู้กระจกขนาดเล็ก ถึงขนาดกลาง โดยเลือกเป็นฝูงจะทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ส่วนปลากัดหรือปลาทองก็สามารถเลี้ยงในอ่างหรือตู้ก็ได้นะครับ การเลี้ยงปลาสวยงามในปัจจุบันมีการพัฒนามากนะครับ มีการนำปลาแปลกๆและปลาที่ไม่ค่อยพบเห็นได้ง่ายมากนัก จำหน่ายเป็นปลาสวยงาม ถึงแม้ว่าปลาเหล่านั้นจะไม่สวยงาม แต่ก็ได้รับความนิยม เพราะมีการนำไปเลี้ยงเพื่อประดับห้องรับแขก หรือใช้ในการตกแต่งห้องโชว์รูม ทำให้มีการเน้นเพิ่มความสวยงามเป็นพิเศษ และเพิ่มบรรยากาศของความมีชีวิตชีวาให้มากขึ้น จึงมักนิยมใช้ตู้กระจกสำหรับเลี้ยงปลา และตกแต่งด้วยอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ผู้เลี้ยงจึงควรจะต้องศึกษาวิธีการใช้และประโยชน์ของอุปกรณ์ต่างๆให้เข้าใจ จึงจะช่วยการเลี้ยงปลาสวยงามและดูสวยงามสมดังที่ตั้งใจนะครับ การเลี้ยงปลาสวยงามในปัจจุบันเนี่ยก็มีการพัฒนานะครับ แล้วก็มีการหาปลาแปลกๆนะครับ และปลาที่ไม่ค่อยได้พบเห็นมากนัก มาจำหน่ายเป็นปลาสวยงาม ถึงแม้ว่าปลาเหล่านั้นอาจจะไม่ได้รับความนิยมนะครับ ซึ่งตรงนี้อย่างที่พูดไปข้างต้นว่าผู้เลี้ยงควรจะต้องศึกษานะครับ วิธีการใช้นะครับ ประโยชน์ของอุปกรณ์ต่างๆที่จะนำมาใช้ในการเลี้ยงปลาเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นจึงจะช่วยให้การเลี้ยงปลาสวยงามและดูสวยงามสมดังที่ตั้งใจและทำให้ปลามีสุขภาพที่ดีและมีการเจริญเติบโตที่ดีได้ด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาสวยงามก็มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ภาชนะสำหรับเลี้ยงปลานะครับ ภาชนะหรือสิ่งที่ใช้ในการเลี้ยงปลาสวยงามจะเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญที่ผู้เลี้ยงปลาจะต้องพิจารณาให้รอบคอบ เพราะจะต้องเน้นให้สามารถชมปลาที่เลี้ยงได้ ง่ายและดูสวยงามกลมกลืนเข้ากับสภาพพื้นที่และยังต้องมีความเหมาะสมกับการดำรงชีพของปลา การที่จะเลี้ยงนะครับด้วยภาชนะต่างๆนี้นะครับก็มีอุปกรณ์ต่างๆดังนี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ขวดหรือโหล รูปทรงต่างๆ ภาชนะเลี้ยงปลาสวยงามประเภทนี้ได้แก่โหลแก้วและขวดต่างๆซึ่งในสมัยก่อนก็มักจะเป็นขวดเหลี่ยม ที่นิยมใช้เลี้ยงปลากัดเพราะมีความจำเป็นต้องเลี้ยงขวดละตัวมิฉะนั้นปลากัดจะกัดกันแต่ในปัจจุบันมีขวดทรงกลมนะครับหรือรูปร่างต่างๆนะครับมีขนาดความจุตั้งแต่ประมาณ สามถึงหก มิลลิลิตรนะครับ นิยมใช้เลี้ยงปลาสวยงามตั้งโชว์ตามโต๊ะทำงานหลังตู้เย็นตู้โชว์ห้องรับแขกและตามร้านในห้างสรรพสินค้าภาชนะภาชนะเลี้ยงปลาสวยงามพวกนี้นะครับจัดว่ามีความจุน้อยเกินไปนะครับในการที่จะเลี้ยงปลาสวยงามซึ่งในการที่เราจะเลี้ยงปลาสวยงามเนี่ยบางครั้งปลาสวยงามนะครับที่เราเลี้ยงเนี่ย บางประเภทก็นิยมเลี้ยง หลากหลายตัวนะครับซึ่งในที่นี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกนะครับวัสดุอุปกรณ์ในการเลี้ยงปลาสวยงาม ให้มันเหมาะสมกับปลาที่เราจะนำมาเลี้ยงได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ในการเลี้ยงปลาสวยงามด้วยตู้กระจกนะครับ ตู้เลี้ยงปลาก็เป็นภาชนะเลี้ยงปลาที่มักจะประกอบด้วยกระจกทั้งสี่ด้าน ในสมัยก่อนมักจะมีโครงเหล็กประกอบอยู่ภายนอกเพื่อเป็นตัวรับแรงดันของน้ำเพราะวัสดุที่ใช้ในการยาขอบตู้ยังมีแรงยึดเหนี่ยวกระจกไม่ดีพอแต่ในปัจจุบันนะครับมีการใช้กาวซิลิโคนสำหรับยาขอบตู้ปลา ซึ่งเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงยืดเหนียวนะครับ กระจกได้ดี และมีความเหนียวพอที่จะรับแรงดันน้ำของน้ำได้มากนะครับ ทำให้ลดการใช้ขอบเหล็กลงไป เพราะดูไม่สวยงาม แต่ก็ยังมีการใช้ขอบอลูมิเนียมกันบ้างนะครับ เพื่อความแข็งแรงสะดวกในการเคลื่อนย้าย หรืออาจจะทำเป็นขาตั้งตู้นะครับ ให้มีความสูง ปัจจุบันตู้ปลาที่ประกอบขึ้นก็มีหลากหลายขนาดนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับ เรามาดูกันนะครับ อย่างที่สองก็คือเครื่องปั๊มอากาศนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นต่อการเลี้ยงปลาสวยงามอย่างยิ่ง หากไม่ใช้แอร์ปั๊มก็แทบจะทำให้ไม่สามารถดำเนินการเลี้ยงปลาสวยงามได้ หลักการทำงานของเครื่องแอร์ปั๊มนะครับ ก็คือเครื่องปั๊มเนี่ยนะครับจะดูดเอาอากาศตรงบริเวณที่เครื่องตั้งอยู่ แล้วส่งผ่านออกไปตามท่อหรือสายลมนะครับ ซึ่งต่อไปจุ่มลงในตู้ปลา และลมจะถูกทำให้กระจายตัวออกเป็นฟองอากาศลงไปในน้ำผ่านรูพุนของหัวฟูนะครับ หรือหัวทรายที่ปลายสายลม ซึ่งตรงนี้นะครับจะทำให้อากาศเนี่ยนะครับผ่านออกมาทำให้ออกซิเจนลงไปในน้ำขณะที่ฟอกฟองอากาศนั้นลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ ดังนั้นการละลายของออกซิเจนจะเกิดขึ้นได้มากหรือน้อย ก็ขึ้นกับชนิดของหัวทรายนะครับ หรือหัวจุกของมันนะครับ ที่จะช่วยทำให้มีลม มีการแตกตัวเป็นฟองฝอยได้มากเพียงใด กับระดับความลึกของสายที่แหย่ลงไปในน้ำ ถ้าน้ำมีความลึกมาก ก็ยิ่งจะต้องมีการละลายของออกซิเจนได้มาก แต่ทั้งนี้นะครับก็ขึ้นกับกำลังของเครื่องแอร์ปั๊มที่สามารถปั๊มลงลงไปได้ด้วย แอร์ปั๊มจึงต้องทำหน้าที่เพิ่มปริมาณออกซิเจนลงไปในน้ำนั่นเองนะครับ ก็คือเลือกให้เหมาะสมกับขนาดของตู้นะครับ สาม เครื่องกรองน้ำ การกรองน้ำในตู้ปลามีความสำคัญมาก เพราะการเลี้ยงปลาสวยงามนะครับ ผู้เลี้ยงต้องการให้มีความสวยงามมากที่สุด น้ำควรจะต้องใส ไม่มีเศษอาหารตะกอน หรือสิ่งขับถ่ายของปลามาลอยรบกวนสายตา อีกทั้งยังต้องช่วยกำจัดสิ่งไม่ต้องการนะครับ ออกจากตู้ปลาได้ด้วย ทำให้น้ำมีคุณภาพดี ส่งให้ปลามีสุขภาพดี การกรองน้ำจึงมีความจำเป็นในระบบของการเลี้ยงปลาสวยงาม เครื่องกรองน้ำหรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการกรองน้ำก็มีหลากหลายชนิดนะครับ ให้เราเลือก ใช้นะครับ ให้เหมาะสมกับ ตู้ปลาของเรา เครื่องทำความร้อนหรือฮีเตอร์นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยปรับอุณหภูมิของน้ำในตู้ปลาบ่อปลาโดยมักจะพยายามปรับให้น้ำมีอุณหภูมิสูงขึ้นหรือร้อนขึ้นนิยมใช้ในฤดูหนาวและใช้กับ การเลี้ยงปลานะครับบางชนิดฮีเตอร์จะมีจำหน่ายตามร้านขายปลาสวยงามทั่วไปลักษณะเป็นหลอดแก้วนะครับภายในมีขดลวดนำความร้อนมีหน่วยการใช้งานเป็นวัตต์มีให้เลือกหลากหลายขนาดนะครับผู้เลี้ยงจึงควรเลือกให้เหมาะสมกับปริมาณน้ำในตู้ปลาโดยอาจพิจารณาจากหนึ่งวัตต์ต่อปริมาณน้ำหนึ่งลิตรในปัจจุบันนะครับฮีเตอร์ส่วนใหญ่สามารถควบคุมระดับอุณหภูมิให้ค่อนข้างคงที่ได้โดยมีสัดส่วนควบคุมที่เทอร์โมสตัตนะครับซึ่งจะมีการ มีปุ่มปรับและก็ตัวเลขให้ตั้งระดับอุณหภูมิตามที่ต้องการทำให้เครื่องฮีเตอร์สามารถควบคุมอุณหภูมิน้ำให้ค่อนข้างคงที่ได้ เรามาดูนะครับหลอดแสงแดดเทียมนะครับเป็นอุปกรณ์เพิ่มแสงสว่างในตู้ปลาทำให้มองดูปลามีสีสันสดใสมากขึ้นนะครับโดยมีการพัฒนาระดับช่วงแสงให้คล้ายคลึงกับแสงตามธรรมชาติ ปกติตู้ปลาจะได้รับแสงค่อนข้างน้อยการใช้หลอดแสงแดดเทียมเปิดให้ปลาในช่วงเวลากลางวันจะช่วยให้พันไม้น้ำสามารถสังเคราะห์แสงได้ทำให้ลดธาตุอาหารต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างเลี้ยงปลา ช่วยทำให้ปลามีคุณภาพดี อาจเรียกหลอดชนิดนี้ว่าอควาเรียมไลน์นะครับควรเปิดให้ตู้ปลาอย่างน้อยนะครับวันละแปดชั่วโมงนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นความรู้ในการที่เราจะจัดเตรียม อุปกรณ์ต่างๆในการที่เราจะเลี้ยงปลาแล้วก็สามารถหาซื้อได้นะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้ครูก็เห็นว่า คนนิยมเลี้ยงปลาก็มีนะครับหลากหลายนะครับ ร้านที่เขาจำหน่ายปลาสวยงามและอุปกรณ์ในการเลี้ยงปลาสวยงามเนี่ยก็มีอยู่นะครับไม่ยากนะครับที่เราจะหาซื้อหรือแม้แต่การสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ออนไลน์ต่างๆนะครับดังนั้นถ้านักเรียนชอบนะครับเห็นปลาสวยงามเป็นการเลี้ยงปลาที่ช่วยทำให้เวลาว่างของนักเรียนมีประโยชน์นะครับเป็นงานอดิเรกนะครับครูก็เห็นว่าการเลี้ยงปลาก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับในการที่นักเรียนจะสามารถเลี้ยงปลาได้นะครับ